มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 50 ปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับวันนี้เฮียซงเล่งหงจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับร้านอาหารร้านดังร้านหนึ่งครับ ที่ร้านแห่งนี้นะครับบรรยากาศสวยงาม อาหารหน้าตาดี รสชาติอร่อยอร่อยมากเลย วันนี้ส่งนิกเล่งหงไปชิมครับที่ร้าน On the table tokyo cafe นะครับที่ร้านแห่งนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้คุณไปชิมตามนิกเล่งหงเลยครับ
ของกินอร่อย
ก๊วนชวนหิววันนี้ครับนี่ขอพาเพื่อนๆมาที่ร้านนี้เลยครับ ร้านที่มีชื่อว่า On the table tokyo cafe นั่นเองนะ ร้านอาหารแห่งนี้นะครับเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น บวกกับ อิตาเลียนนั่นเอง เป็นอาหาร fusion food นั่นเองนะผู้ชม การตกแต่งของร้านนี้ต้องบอกเลยว่าสไตล์เรียบง่ายดูอบอุ่นสบายตา แล้วก็อยากจะบอกว่าเขาแอบซ่อนความน่ารักนี่ โดยการ paint ตุ๊กตามาอย่างสวยงามต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับ แล้วเมนูที่วางอยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นเมนู recommend ของที่นี่เลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาชวนหิวกันเลยกับเมนูแรกเลยนี่เลยครับ กับเมนูที่มีชื่อว่าชิราชินอร์เวย์นั่นเองครับ เมนูนี้นะคือแปลกตานิกมากๆ เพราะว่าโดยการที่เอาญี่ปุ่นกับอิตาเลียนเนี่ยมาฟิวชั่นกัน แล้วทุกทีเรากินซูชิจริงๆเนี่ยก็จะเป็นปลาหรือว่าจะเป็นกุ้งใบอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้เขาเอามาผสมผสานกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง
สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวก
โหท่านผู้ชมต้องบอกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยอะเมนูเนี้ยชิราชินอร์เวย์เนี่ยเขาใช้ทั้งมายองเนสด้วยนะท่านผู้ชมนี่รู้สึกว่าความมันที่เขาทอดกุ้งอะแล้วพอไปเจอกับปลาดิบอะมันไม่เคยเจออะมันอร่อย แล้วก็ครีมชีสที่เขาให้มามันออกเค็มๆนะแล้วเจอข้าวมันกรุบๆมันแบบ อร่อยอะท่านผู้ชม ถ้าใครมานะอย่าลืมเลยนะ เมนูนี้สุดยอด เข้ามาที่เมนูที่2กันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือข้าวหน้าแฮมเบอร์กแกงกะหรี่อบชีสเมนูนี้เนี่ยนิกไม่ต้องพูดเลยนะว่าเขาเนี่ยแบ่งแยกกันยังไงสำหรับญี่ปุ่นกับอิตาเลียนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าชีสเนี่ยก็จะเป็นของฝั่งอิตาเลียนอยู่แล้ว แต่ส่วนแกงกะหรี่ที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะเป็นของญี่ปุ่นแล้วนิกอยากจะบอกว่าเขามีขิงแบบพิเศษของญี่ปุ่นอีกด้วยที่ถ้ากินกับแกงกะหรี่แล้วมันจะรสชาติกลมกล่อมมาก
เร็วสิเร็ว เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน
มันมีกลิ่นแกงกะหรี่ที่หอมหวานแล้วก็มีหมูที่นุ่มหวานอีกอะ แล้วยังไม่พอแค่นั้นนะยังมีชีสที่เหนียวแล้วก็เค็มๆนิดนึงนะโอ้โหเด็ดท่านผู้ชมแล้วข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยนะท่านผู้ชมเม็ดมันจะใหญ่เวลากินเข้าไปเนี่ยมันกรุบๆแล้วมันจะอร่อยไม่แปลกใจเลยทานเข้าไปแล้วทำไมรู้สึกฟินเพราะว่าเป็นเมนู recommend ของที่นี่นั่นเองนะท่านผู้ชมถ้าใครมานี่ไม่กินนี่ ถ้าเป็นเฮียตงก็ตีตายนะครับ <laughs> แล้วเราก็มาที่เมนูที่ 3 ครับผมเมนูที่มีชื่อว่าสปาเกตตี้ไข่ปลาคอสนั่นเอง วิธีการกินของชานี้นะครับผมเราต้องคลุกให้ไข่ปลาคอสเนี่ยเข้ากับตัวเส้นสปาเกตตี้ก่อนนั่นเองนะผู้ชมครับ
ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
โหท่านผู้ชมต้องบอกได้ว่านะครับคือสปาเกตตี้เนี่ยเป็นครีมซอสปกติ แต่ว่าเจอไข่ปลาคอสเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าไข่ปลาคอสเนี่ยไปทำให้มีสถานภาพของสปาเกตตี้เนี่ยมีเกิดการกรุบๆกันเกิดขึ้น หรือว่าเคี้ยวเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามันมี texture มากขึ้นนั่นเองนะแต่ว่าไข่ปลาคอสเนี่ยก็มีรสชาติเหมือนกันนะท่านผู้ชมพอกัดเข้าไปแล้วเนี่ยมันกลมกล่อมรู้สึกว่ามันเข้ากับครีมซอสได้อย่างอร่อยอร่อย และที่สำคัญเลยถ้าขาดปลาหมึกทอดไปเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าปลาหมึกทอดเนี่ยช่วยทำให้มีอะไรกรอบๆเป็น feel แบบทอดๆหน่อยนะโอ้โหแล้วแบบเข้ากับสปาเกตตี้ซอสได้อย่างสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็ชมแล้วตามมาชิมกันด้วยนะครับ ที่ร้านนี้เลย On the table tokyo cafe นั่นเองนะ ร้านอาหารแห่งนี้นะครับ มีการผสมผสานอาหารของแต่ละชาติเนี่ยได้อย่างลงตัวหรือว่าเป็นอาหารฟิวชั่น ถ้าใครมาที่นี่นะนิกเชื่อว่าอาหาร 3 อย่างที่วันนี้นิกแนะนำไปเนี่ยสุดยอดแน่ๆ เพราะว่าการผสมผสานของเขาเนี่ยลงตัวแบบสุดๆ วันนี้หมดหน้าที่นิกแล้วนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ นิกขอตัวไป ชิมอาหารต่อแล้วกันนะครับ
กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับก๊วนชวนเที่ยวของเราในวันนี้นะครับ สนุกสนานมากครับ สัปดาห์หน้าติดตามกันว่าผมกับน้องๆก๊วนชวนเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหน และที่สำคัญมีร้านอร่อยแนะนำแน่นอนครับ วันนี้ก่อนลาจากไปครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยต้องตราบ้านสมุนไพรครับทั้งสองชนิดนี้เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้หาซื้อดื่มกัน หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทย และซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่าน ทั่วประเทศไทย แล้วก็ถ้าหากว่าคุณเดินทางไปต่างจังหวัด มีร้านขายของฝากที่ไหน ซื้อที่นั่นก็ได้นะครับ ปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท62ครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเล่งหงเองนะครับ ใครที่ชอบทานเป็ดปักกิ่งนะครับ เราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งราคามหัศจรรย์จาก 700 บาทเหลือเพียง 480 บาทเท่านั้นเอง ทุกวัน 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง นอกเหนือเวลาดังกล่าวจาก 700 บาทเหลือเพียง 580 บาทเท่านั้นเอง ใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานวันเกิดงานเลี้ยงโต๊ะแชร์ รวมไปถึงงานรับปริญญา งานมั่นหรืองานมงคลสมรส ที่เล่งหงสุขุมวิท62พร้อมบริการครับ 023116155 วันนี้เที่ยวสนุกอาหารก็อร่อย กลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วล่ะครับ
กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว